ค่ะสวัสดีค่ะผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ อ่ะมาพบกับครูปุ้ยนะคะใน วิชา ภาษาไทยนะคะวันนี้นะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้นะคะครูปุ้ยจะสอนวิชาภาษาไทยในเรื่องของการฝึกทักษะการฟังการดูการพูดสระอีนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า สระอี นะคะกับการพูดการฟังการดูเนี่ยเป็นยังไงนะคะ อ่ะค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ อ่ะก่อนอื่นนะคะนักเรียนคุณครูขออ่าทบทวนในเรื่องของสระอาก่อนนะคะในหน้าที่ สิบแปดนะคะนักเรียนหยิบแบบฝึกหัดขึ้นมาค่ะแล้วเปิดไปหน้าที่สิบแปดนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้อที่หกกันนะคะ เอ่อให้นักเรียนเขียนคำสระอานะคะจากภาพแล้วก็ฝึกอ่านนะคะ ข้อนี้จะมีคะแนนทั้งหมดสิบคะแนนนะคะนักเรียนดูภาพที่หนึ่งเลยค่ะลูก อ่าภาพที่หนึ่งนะคะเห็นเป็นรูปอะไรคะ รูปตา ตาเขียนยังไงคะเขียนโตอาตานะคะรูปที่สอง เป็นเด็กน้อยกำลังวิ่งนะคะกำลังเล่นกีฬาเลยทีเดียวแต่ว่าลูกศรชี้ไปตรงที่ขานะคะ ขาเราเขียนยังไงคะอ่านยังไงคะอาขออาขา นะคะ ต่อไปรูปที่สามนักเรียนเห็นรูปดาวไหมคะลูก รูปดาวนะคะดาวมีอยู่สามดวงนะคะแต่ว่าเขียนมาแค่คำเดียวก็ได้จะเขียนคำว่าดาวก็ได้หรือว่าจะเขียนคำว่าสามก็ได้นะคะอ่ะแต่ว่าเด่นๆก็คือเป็นรูปดาวนะคะก็ให้นักเรียนเขียนคำว่าดาวนะคะ ดาวเขียนยังไงคะเขียน โดอาดา ดาว ดาวนะคะ อ่าต่อไปรูปที่สี่เลยนะคะ รูปที่สี่เป็นรูปอะไรคะ รูปพานนะคะพานมีตัวอะไรบ้าง นะคะมีพอพานอ่าอ่านนะคะ พอพานสระอาอ่านว่าอะไรคะพออาพาพานอ พานนะคะอ่านว่าพานนะคะต่อไปรูปสุดท้ายเลยรูปอะไรคะ รูป ควายนั่นเองนะคะควายมีตัวควบกล้ำด้วยคำนี้จะเขียนยากหน่อยนะคะจะอ่านยากหน่อยนะคะแต่ว่าเราก็อ่านได้นะคะเป็นคำควบกล้ำระหว่างอคอควายกับวอแหวนแล้วก็มีสระอา แล้วก็มีตัวสะกดด้วยนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันนะคะคอโวอาควา ควายอควายอ่านว่าควายนะคะเดี๋ยวเราไปดูข้อเจ็ดกันเลยนะคะข้อเจ็ดให้นักเรียนเขียนคำสระอาตามที่กำหนดนะคะข้อนี้สิบคะแนนเช่นเดียวกันนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าให้เขียนสิ่ง อะไรนะคะชื่อสิ่งมีชีวิตมีสองชื่อให้นักเรียนเขียนมาสิ่งมีชีวิตอย่างเช่นสิ่งมีชีวิตอะไรคะที่เกี่ยวกับสระอา อากาได้ไหมคะ กาได้ไหม อ่ากาได้โกอากานะคะคำที่สอง ขาได้ไหมคะ ขาเป็นสิ่งมีชีวิตไหม ขาอ่ายังไม่ระบุนะคะว่าเป็นอะไรงั้นเปลี่ยนดีกว่านะคะเป็นอะไรดี เป็นเป็นควายได้ไหมเป็นควายได้ไหมคะนี่ควายนะคะ อ่าเขียนคอวอา ควาควายอควายนะคะ ต่อไปเรามาดูฝั่งขวามือบ้างนะคะ เอ่อชื่อสิ่งไม่มีชีวิตสองชื่อเช่นเดียวกันนะคะที่ที่เกี่ยวกับสระอานะคะ สิ่งไม่มีชีวิตมีอะไรนะที่ เอ่อเกี่ยวกับสระอาอย่างเช่น กาน้ำได้ไหมคะกาน้ำเมื่อกี้เป็นกาเฉยๆก็คือกากาดำก็ได้กาขาวก็ได้นะคะแต่ว่าอันนี้เราเขียนว่า กาน้ำนะคะอ่าเราจะได้แยกออกว่าเป็นสิ่งมีชีวิตหรือสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ ส่วนข้อที่สองเป็นอะไรดีคะ เป็นอะไรดี เป็นดาวได้ไหมคะเป็นดาวอย่างนี้ได้ไหมคะเขียนเหมือนกันเลยโดอาดาดาโวดาวนะคะ อ่ะทีนี้มาดูข้างล่างกันสรุปเลยนะคะ บันทึกการสรุปความเข้าใจวันนี้นักเรียนเข้าใจอะไรบ้างเกี่ยวกับสระอานะคะการฝึกอ่านและการและการเขียนคำที่ผสมด้วยสระอานะคะทำให้ฉันเข้าใจว่า สระอานะคะ เป็นสระเสียงอะไรคะเสียงสั้นหรือเสียงยาว เป็นสระเสียงยาว เขียนไว้ตรงไหนคะเขียนไว้ด้านหลังพยัญชนะต้นนั่นเองนะคะอ่าต่อไปนะคะเดี๋ยวเราไปดูสระอีกันนะคะ เราไปดูสระอีกันนะคะอ่า นะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ สระ อีนะคะอ่าสระอีนะคะ สระอีนะคะเป็นสระเสียงอะไรคะเสียงยาวเช่นเดียวกันเหมือนกับสระอานะคะเป็นสระเสียงยาวเขียนไว้ด้านบนพยัญชนะตัวต้นนั่นเองนะคะเขียนไว้ด้านบนพยัญชนะต้นนะคะ ถ้ามีพยัญชนะต้นสองตัว สระอีจะอยู่ จะอยู่ตรงไหนคะจะอยู่ข้างบนตัวพยัญชนะตัวที่สองนะคะจะอยู่ตัวที่สองเสมอนะคะถ้ามีพยัญชนะต้นสองตัว ทีนี้เรามาดูวิธีเขียน เรามาดูวิธีเขียนสระอีกันบ้างนะคะว่าเขียนยังไงนักเรียนก็เขียนโดยลากเส้นจากขวามือไปทางซ้ายมือนะคะเส้นข้างล่างตัวนี้นะคะเห็นเลขหนึ่งไหมคะอ่า แล้วก็ลากเส้นโค้งมานะคะโค้งมาหาขวามือเหมือนเดิมทำเหมือนหลังเต่าเลยนะคะเสร็จแล้วพอเส้นมาจดกันปุ๊บนะคะแล้วก็ลากเส้นตรงลงมาตรงเลขสามเห็นไหมคะอ่า ลากเส้นตรงลงมานะคะที่จุดเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งนะคะอ่าเมื่อเรารู้แล้วว่าเรามีวิธีเขียนสระอีอย่างไรเดี๋ยวเราไปดู อ่านิทานเรื่องม้าอารีกันนะคะอ่านิทานม้าอารีนะคะ มีเรื่องเล่าว่านะคะเป็นเป็นคำเปรียบเปรยนะคะระหว่างคนใจดีมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อผู้อื่นนะคะ บางครั้งก็อาจทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะคะเพราะว่าถูกคนอื่นเขาเอาเปรียบแล้วก็เบียดเบียนนั่นเองนะคะคำกล่าวนี้มาจากนิทานเรื่องม้าอารีนะคะ มีความว่า ชาวนาผู้หนึ่งนะคะเลี้ยงม้าและวัวไว้อย่างละหนึ่งตัวนะคะเลี้ยงม้าไว้ในคอกที่มีหลังคาแต่ว่าเลี้ยงวัวไว้ในที่โล่งนะคะเมื่อฝนตกลงมาวัวก็วิ่งมาขออาศัยหลบฝนอยู่กับม้านะคะในวันแรกๆม้า อ่าในวันแรกๆนะคะวัวก็ขอแค่ยื่นหัวเข้าไปแค่หลบฝนเท่านั้นเองแต่พอมาวันหลังๆก็เริ่มขยับตัวเข้าไปทีละน้อยทีละน้อยจนหมดทั้งตัวนะคะก็ทำให้ม้าหลุดออกจากคอกไปนะคะ อ่า แล้วก็มีการเปรียบเทียบว่าคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นจนตัวเองเดือดร้อน จึงเปรียบได้กับม้าอารีตัวนี้นะคะอ่าจบแล้วนะคะใครฟังไม่ทันก็กลับมาฟังใหม่นะคะอ่ะต่อไปเรามาดูแบบฝึกหัดกันเลยนะคะ แบบฝึกหัดนะคะจากการฟังนิทานเรื่องม้าอารีนะคะให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกลงไปในช่องของคำตอบที่ถูกต้องนะคะเรามาดูข้อหนึ่งกันนะคะ ข้อหนึ่งเรื่องม้าอารีนะคะมีตัวละครทั้งหมดกี่ตัวคะ กี่ตัวเอ่ยมีตัวไหนบ้างคะมีชาวนาหนึ่งคน มีวัวหนึ่งตัวแล้วก็มีหมาหนึ่งตัวใช่ไหมคะทั้งหมดเป็นกี่ตัวลูกทั้งหมดเป็นกี่ตัวคะสามตัวนะคะอ่ะทีนี้มาดูข้อที่สองต่อเลยนะคะมีเหตุการณ์สำคัญอะไรเกิดขึ้นคะ มีเหตุการณ์สำคัญอะไรเกิดขึ้นกลางวัน อ่ากลางวันแดดออกอ่าต่อไปอันที่สองอ่าฝนตกแดดออกต่อไปอันที่สามกลางคืนฝนตก อันไหนฝนตกคะ อ่าเราต้องตอบข้อไหนลูกอ่าทำลงไปนะคะ ต่อไปข้อที่สามค่ะ ก่อนฝนตกม้าและวัวอยู่ที่ใด อ่า เมื่อกี้ครูปุ้ยบอกว่าม้าอยู่ที่ไหนนะ ม้าอยู่ในคอก และวัวอยู่ตรงไหนลูก วัวก็อยู่นอกคอกใช่ไหมคะอ่ะ พอข้อที่สี่นะคะ วัวในเรื่องนี้มีนิสัยอย่างไร วัวมีน้ำใจไหมคะ อันที่หนึ่งมีน้ำใจไหม อันที่สองมาอาวัวมีความอดทนไหมคะ อ่าอันที่สามวัวมีความเห็นแก่ตัวไหมคะ เออนะคะ นักเรียนติ๊กถูกลงไปเลยนะคะอ่ะต่อไปเราไปดูต่อไปเลยนะคะ อ่าทีนี้เดี๋ยวเราจะมาค้นหาคนเก่งกันนะคะสระอีมีรูปร่างเหมือนอะไร ฝึกเขียนตามเส้นประ แล้วคิดไปพร้อมๆกันนะคะอ่านักเรียนเขียนสระอี เขียนตามเส้นประนี้เลยนะคะ ในรูปนี้เลยนะคะอ่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาฝึกอ่าน นะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านกันนะคะอ่าอ่านพร้อมกันเลยนะคะ มออีมีปออีปีสออีสีทออีที ทีเอกที่นออีนีไม้โทนี้ จออีจีจีนอจีนลออีลีลีบอลีดดออีดีดีดอดีดชออีฉี ฉีโกฉีก ทออีทีทีมอทีม ปอลออีปลี ปอลออีปลีปลีกอปลีก กอลออีกลีกลีบอกลีบ โครออีครีครีมอครีม กอรออีกรีกรีดอกรีด นออานาดออีดีนาดี มออีมีปอลออาปลา มีปลากออีกีลออาลา กีลา หอนออาหนา หนาโทหน้าทออีทีทีเอกที่หน้าที่ อ่ะก็แถวสุดท้ายนะคะตออาตา มออีมีทออาทาสออีสี ตามีทาสี นะคะ นออานา รออีรี รออีรีรีโดรีดผออาผาผาโทผ้า นารีรีดผ้า คออาคา วออีวี ชออีฉี ฉีดอฉีด โยอายา คาวีฉีดยา สออีสี โดอาดา ทออาทา โคโรอีครี ครีมอครีม สีดาทาครีมอ่ะจบแล้วนะคะ ฝึกอ่านกันบ่อยๆนะคะ จะได้เก่งๆนะคะอ่ะต่อไปนะคะ เรามาดู หน้าที่ อ่าหน้าหน้าหน้าที่ หน้าที่ยี่สิบสองนะคะ นักเรียน ดูข้อสองค่ะ ให้นักเรียนเติมสระอี แล้วฝึกอ่านคำนะคะ ดูชอช้างค่ะ อันนี้เด็กผู้ชายกำลังทำอะไรคะกำลังชออี ชีไม้โท ฉี นักเรียนใส่สระอีลงไปนะคะ เด็กผู้ชายคนที่สองกำลังทำอะไรคะตออี ตี นะคะ เด็กผู้ชายคนที่สามเขากำลังทำอะไรไม้อยู่กำลังขออี ขีไม้เอก ขีนะคะ อ่ะทีนี้ อ่าเรามาดู เรามาดูเด็กผู้ชายคนที่สี่นะคะเขากำลังทำอะไรต้นไม้อยู่กำลังปออีปีปีนอปีนอ่าเด็กผู้หญิงคนนี้นะคะกำลังทำอะไรกับเตารีดอยู่นะคะ อ่ะรออีรีอ่านพร้อมกันนะคะ รีโดรีดเขากำลังรีดผ้าอยู่นั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่สามต่อเลยนะคะ ให้นักเรียนคัดตามเส้นประ นะคะปีนี้มีพี่ ตีสี่ที่ดีนะคะอ่า นะคะต่อไปเรามาดูข้อที่สี่ในหน้าที่ยี่สิบ สามกันนะคะให้นักเรียนเติมวรรณยุกต์เอกโท นะคะให้คำมีความหมายนะคะคำที่หนึ่งพออีพีพี่เอกพี่ข้อที่สองสออี สีสี เอกหรือโทคะสีเอกสีนะคะชออีชีชีไม้โท ชี จออีจีจีโท จี้นะคะ อ่ะหอนออีหนี หนีโทนี่นะคะต่อไปข้อที่ห้านะอ่ะให้นักเรียนฝึกอ่ะให้นักเรียนเขียนคำใหม่ให้ถูกต้องนะคะแล้วก็บอกความหมายด้วยนะคะ อ่ะมีจอจานสระอีอ่ะเขียนจอจานตรงนี้นะคะจอจานสระอีแล้วก็บอใบไม้อ่านว่าอะไรคะหัดอ่านมานะคะครูปุ้ยยังไม่บอกนะ อ่ะข้อที่สองมีซอโซ่ สระอีแล้วก็กอไก่ใช่ไหมคะหัดอ่านนะคะอ่ะทำตรงนี้ให้เสร็จนะคะเดี๋ยวเราไปดูต่อไปเลยนะคะ อ่ะต่อไปเลยนะคะหน้านี้ หน้านี้หน้าที่ ยี่สิบสี่นะคะหน้านี้ครูปุ้ยให้ทำกันบ้านนะครูปุ้ยให้ทำกันบ้านนะคะให้นักเรียนเขียนคำสระอีจากภาพแล้วก็ฝึกอ่านด้วยนะคะเห็นรูปที่หนึ่งไหมคะรูปอะไรคะ รูปมีดนะคะมีดเขียนยังไงคะ มออีมีมีดอมีดนะคะต่อไปรูปที่สองเป็นรูปอะไรเอ่ยรูปหวี นะคะเขียนยังไงคะหวีหอวออีหวี นะคะอ่าทีนี้ เอ่อ นี่ค่ะข้างล่างเลยค่ะเห็นไหมคะอันนี้เป็นรูปหอหีบใส่ผ้าใช่ไหมหีบเขียนยังไงคะหีบหออีบอหีบนะคะหออีบอหีบนะคะต่อไปรูปปลาเราจะเขียนยังไงคะรูปปลาไม่ใช่เขียนโปโลอาปลานะเพราะว่า ในเงื่อนไขของเราให้เขียนสระอีเราจะต้องเขียนตรงนี้ตรงลูกศรชี้ไว้นะคะลูกศรเขาชี้อะไรตรงนี้เขาเรียกอะไรคะ ครีบปลานั่นเองเราเขียนคอโรอีครีครีบอครีบนะคะอ่าเขียนแล้วต้องหัดอ่านด้วยนะคะอ่านบ่อยๆเดี๋ยวจะจำได้เองนะต่อไปข้อสุดท้ายนะคะ ตรงนี้เป็นอะไรของนกลูก ตรงนี้เป็น ปีกของนกนั่นเองเขียนยังไงเนาะปีกเขียนยังไงคะปอปลาใช่ไหมปอปลา อาปออีปีปีโกปีนะคะอ่าปีกอปีกนะคะทีนี้เรามาดูข้อเจ็ดกันนะคะ เอ่อให้นักเรียนเลือกคำ ไปแต่งในประโยคอ้าวดูค่ะ อันนี้ต้อง อ่าอันนี้ต้องต้องให้อ่าต้องให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยแล้วนะคะอ่ะข้อที่หนึ่งนะคะ คุณพ่อกำลังทาอะไรบ้านคะ คุณพ่อกำลังทาอะไรบ้านคะทาสีบ้านคำไหนเนาะสีบ้านอ่านดูนะคะมีจอจานมีชอช้างมีสอเสือ มีหอนำโวนะคะมีกันบ้านด้วยนะคะมีอ่า มีมีให้เลือกสี่ตัวนะคะต่อไปข้อที่สองนะคะเอ่อฉันหัวเราะเพราะจักกะจี้ที่ถูกพี่ทำอะไรเอวทำอะไรเอวคะอ่าเจอแล้วเจอแล้วนะคะเจอแล้วเขียนลงไปเลยแล้วก็ฝึกอ่านนะคะ ต่อไปข้อที่สามคุณแม่ซัก ซักอะไรคะ ซักอะไรคะ อ๋อขอโทษนะคะครูปุ้ยพูดผิด ข้อที่สามนะคะคุณแม่ซื้อผ้านะคะคุณเอ้ยเอาอีกแล้วผิดอีกแล้วคุณแม่ซื้อผักนะคะคุณแม่ซื้อผัก คุณแม่ซื้อผักอะไรคะผักอะไรผักชีมาจากตลาดนะคะอ่าต่อไปข้อที่สี่พี่กำลังทำอะไรคะ พี่กำลังทำอะไรกับผมอ้าวพี่กำลังหวีผมนะคะต่อไปข้อที่ห้าคุณยายซื้อกล้วยมา สองอะไรคะสองลูกสองเครือหรือว่าสองหวี สองหวีนะคะเพราะว่าเราเน้นสระอีนะคะอ่าวันนี้นะคะการบ้านก็อธิบายไปแล้วอย่าลืมทำให้เสร็จนะคะใครทำไม่ทันหนูก็ย้อนกลับไปดูทำทันแล้วหนูก็หัดอ่านนะคะอ่านบ่อยๆเดี๋ยวก็จะเก่งเองนะคะสำหรับวันนี้ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคาบต่อไปนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ